สวัสดีค่ะ เจอกัน ห้า เทคนิคอัดคลิปมือใหม่อัดคลิปวิดีโอด้วยมือถือที่ไม่มีใครบอกคุณนะคะอ่ะวันนี้ครูเตรียมมาให้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่จริงๆนะคะ แล้วก็ กำลังจะเริ่มอัดคลิป เออ จะเริ่มต้นยังไง จะเตรียมตัวยังไง แล้วมีเทคนิคอะไรบ้าง วันนี้ครูจะเอามาแชร์นะคะ <laughs> จากประสบการณ์ของครูนะคะอ่ะใคร ที่ทำธุรกิจอะไรอยู่แล้วจะอัดคลิปวิดีโอนะคะ อย่างเช่นธุรกิจที่ขายสินค้าแบบจะต้อง จะต้องอัดคลิปวิดีโออ่ะ เช่นขายกล้องวงจรปิดอย่างนี้เนาะ ก็อยากให้เขารู้ว่า เอ้ย อยากให้ลูกค้ารู้ว่า เฮ้ย กล้องอันเนี้ยมันใช้ยังไง เออ มัน มันประกอบยังไง มัน มันใช้แล้วมันดียังไงนะคะ มันเห็นมุมไหนบ้างอย่างเงี้ย ก็จะต้องใช้วิธีการอัดคลิปวิดีโอ หรือ อัดทำขนม อ่า ทำขนมก็อัดคลิปวิดีโอมันก็จะให้ความรู้สึกมากกว่า เห็นไอร้อนๆ เห็น ขนมออกจากเตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง เอ่อ อบ ได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย อยากกินอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ เวลาเราอัดคลิปเนี่ย มันก็เลยแบบ มันช่วย ช่วยขายว่างั้นเถอะ เป็นเซลแมนให้เรานะคะ วันนี้ครูก็เลยจะเอาเทคนิควิธีการอัดคลิปมาฝากนะ อ่ะ อันแรกเลยนะ อันแรกเนี่ยแบบ ทุกคนอาจจะ คิดไม่ถึงอะ มองข้ามแล้วก็ไม่ได้ เอ่อ เหมือนกับว่าไม่ได้ใส่ใจนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันสำคัญนะ คุณลองทำดูทำตามครูนะคะ อันแรกเลยเราจะต้องเช็ดรูกล้องค่ะทุกคน มือถือเนี่ยเราจับทุกวันใช่ไหม จับทุกวันของครูอันนี้เป็น iPhone รุ่นแรกนะคะ เอามาเป็นตัวอย่างนะ อ่ะ เราจับทุกวันแล้วก็กล้องเนี่ยเราไม่ได้เช็ดนะ เวลาเราก่อนที่เราจะอัดคลิปให้เช็ดรูกล้องนะคะ รูกล้องอยู่ตรงไหน รูกล้องอยู่ข้างบนเนี้ย แล้วแต่รุ่นนะ แล้วแต่รุ่นนะคะ อ่ะ เราก็เอาผ้ามาเช็ดนะคะ เช็ด เช็ดรูกล้องนะคะ ใครที่ไม่เชื่อว่าแบบเฮ้ย ภาพมันสวยขึ้นจริง หน้ามันใสขึ้นจริงนะคะ หยิบโทรศัพท์ของตัวเองแล้วเอามาเช็ดดู แล้วคุณจะรู้ว่าแบบ เฮ้ย มันสวยขึ้นจริงๆ มันภาพมันใสขึ้นนะคะ อ่ะ อันแรกนะคะ ก่อนที่จะไลฟ์ เอ้ย ก่อนที่จะอัดคลิปนะ ให้คุณเช็ดกล้อง เช็ดรูกล้องของคุณนะคะ เช็ดกล้องให้มันสะอาดนะคะ ให้เลนส์มันสะอาดนะ รับรองว่าแบบ จากที่มัวมัวนะคะ ถ้าใครแบบเฮ้ยทำไมโทรศัพท์ฉันภาพมันมัววะ แต่มันเวลาทำอัดคลิปออกมามันไม่เหมือนของคนอื่นอะไรเงี้ย คุณลองดู คุณลองเช็ดรูกล้องดูนะ <laughs> อันที่สองนะคะ อันที่สองเนี่ย บางคนจะอัดคลิปนะคะ โอ้ยใช้เวลานาน กว่าจะอัดได้โห ต้องเขียนสคริปต์ ต้องนู่นนี่แบบเยอะแยะมากมายนะคะ ครูจะบอกว่าหยิบกล้องขึ้นมานะคะ หยิบกล้องขึ้นมาแล้วก็ อัดเลย เออ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ อัดเลย ถ้าคุณไม่ทำนะ คุณก็จะไม่ได้ทำ ถ้าคุณรอคุณก็จะไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นคุณหยิบขึ้นมาแล้วคุณก็อัดเลย โอเคไหมอ่าฮะ อ่า อันที่สองคือทำทันทีนะคะ จะอัดเรื่องอะไรคิดไว้ สมมุติว่าพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เราจะอัดคลิปเรื่องนี้ เรื่องนี้ เรื่องนี้ อ่า รีวิวสินค้าตัวนี้ จะอัดคลิปสอนการใช้งานหรือคำถามที่ลูกค้าถามมาบ่อยๆ อ่า เราก็พรุ่งนี้จัดการเลยนะคะ อือฮึ อ่ะ อันที่สามนะคะ เวลาที่ใช้ในการอัดคลิปควรจะนานแค่ไหน อ่า บางคนอาจจะ สาม นาที ห้า นาที หรือแล้วแต่นะคะ แต่มือใหม่ครูแนะนำไม่ควรเกิน สอง นาที เพราะบางทีคุณก็ไม่รู้จะพูดอะไรใช่ไหม หรือคนฟังก็เนื่องจากมันยังใหม่อยู่ไง คนฟังก็เออไม่อยากฟังเยอะ <laughs> ใช่ไหม บางทีก็เออเอออาอาอะไรเงี้ย ตัดพวกนี้ออกนะคะ ตัดน้ำออก แล้วก็พูดแต่เนื้อ แล้วก็ไม่ต้องยืดเยื้อมาก เอาเข้าเรื่องเลย เข้าเรื่องก็ประมาณ สอง นาที ไม่เกิน สอง นาทีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่แบบมีสินค้า มีเขาเรียกว่าสิ่งล่อตานะ มีสินค้า มีขนม มีอาหาร มีเสื้อผ้า มีอะไรอย่างเงี้ย จะได้นานนะคะ หรือว่ามีกล้องวิดีโอ มีอะไรคุณขายอะไรอ่ะ คุณเอาออกมาโชว์ พวกนั้นอ่ะมันจะเป็นสิ่งล่อตา แล้วเวลาคุณพูดมันจะเพลิน แล้วคุณก็จะทำได้นาน อัดได้นานนะคะ ลูกค้าก็พอเขามี พอมีสิ่งดึงดูดความสนใจไง เขาก็จะแบบอยากจะ อยากจะฟัง อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเอ่อถ้าคุณพูดสอนอย่างครูสอนอย่างเงี้ย ครูก็จะอัดไม่นานนะ แต่ว่าถ้าหากว่าคุณมีสิ่งล่อตา มีรีวิวสินค้า มีพวกครีม มีเอ่อ กล้องวงจรปิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นสินค้าของคุณอ่ะ พอคุณเอามาเนี่ย มันจะใช้เวลานานกว่านะ อันนั้นก็ลองไปทำดูเนาะ ลองไปทำดู อันที่ อันที่สามนะมือใหม่ไม่น่าเกิน สอง นาทีนะคะ มือใหม่ไม่น่าเกิน สอง นาที อันที่สี่นะคะ อ่า อันที่สี่คือไม่แนะนำตัวนะคะ บางคนเนี่ยอัดคลิปมือใหม่ใช่ไหม สวัสดีค่ะ ชื่อตืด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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะบอกว่าเอ่อมือใหม่ไม่ต้องแนะนำตัวนะคะ เพราะว่าคนจะปัดนิ้วหนีช่วงที่คุณแนะนำตัวนะ เพราะฉะนั้นน่ะหัวข้อคืออะไร ให้พูดหัวข้อแล้วก็เข้าเรื่องทันทีนะ เช่นวันนี้ครูเปิดมาครูก็ ห้า เทคนิค มือใหม่อัดคลิปวิดีโอด้วยมือถือ ที่ไม่มีใครบอกคุณ พูดไปเลย อันนี้ครูยังพูดช้านะ เพราะว่ามันยาวครูจำไม่ได้นะคะ เอาใหม่ เข้าเรื่องพอเปิดอัดคลิปกดปุ๊บนะคะ ห้าเทคนิคอัดคลิปวิดีโอด้วยมือถือที่ไม่มีใครบอกคุณ เข้าเรื่องแล้วพูดเลยหัวข้อที่คุณจะพูดนะคะ ทีนี้คนฟังเนี่ย เวลาเขาฟังเขาก็จะดูว่า เฮ้ย มัน มันเป็นเรื่องที่เขาสนใจหรือเปล่า ถ้าเขาสนใจเขาฟังต่อ แต่ถ้าไม่น่าสนใจเขาก็ปัดนิ้วหนีนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ เข้าเรื่องก็เข้าเรื่องเลยนะ เปิดกล้องมาเข้าเรื่องเลยเนาะ อันที่ห้า อันที่ห้า เวลาเราอัดคลิปวิดีโอนะคะ เรามองตรงไหน ตาเราเนี่ยมองตรงไหน เออ ตาเรามองตรงไหนไหน ใครที่อัด อัดคลิปมาแล้วบ้าง สายตาคุณมองตรงไหน บางทีเราใช้กล้องหน้าไง เราก็จะมองตัวเราในกระจกใช่ไหม ในมือถืออะ แต่จริงๆแล้วอะ เอ่อ เราจะต้องมองคนที่ฟังเรานะคะ เหมือนเราคุยกับเพื่อนน่ะ เราคุยกับเพื่อน เราก็จะมองตาเพื่อนใช่ไหม ถ้าเราไม่มองตาเหมือนเราโกหก เวลาเราคุยกับเพื่อนเราก็จะเหมือนมองตาเพื่อน เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาเรา เวลาเราพูดกับกล้องเนี่ย ให้เรามองรูกล้อง รูกล้องอยู่ตรงไหนนะคะ สมมุติว่าอย่างรุ่นนี้ รุ่นนี้ อันนี้รุ่นดึกดำบรรพ์นะคะ แต่ว่าครูเอามาเป็นตัวอย่างเนาะ อ่ะ มันมีกล้อง มันมีรูกล้องอยู่ตรงนี้ เห็นไหมกลมๆเนี่ย เออ มันมีรูกล้องอยู่ตรงนี้กลมๆนะคะ กลมๆตรงนี้เห็นไหม เวลาคนมองเนี่ย เวลาครูอัดคลิปอ่ะ ครูก็จะต้องมองไปที่รูกล้องแบบนี้ มองไปที่รูกล้องแบบนี้ โอเคปะอ่ะ สวัสดีค่ะ ใครดูอยู่ทักมานะคะ <laughs> ครูก็จะมองไปที่รูกล้องแบบนี้นะคะ อ่ะ มันก็จะเหมือนกับครูคุยกับคนฟัง อ่า สองต่อสอง อะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนเราคุยกับเพื่อนอ่ะ เราก็จะมองไปที่รูกล้อง เออ เราก็จะมองตาเพื่อนเราใช่ป่ะ เวลาเราอัดคลิปเหมือนกัน เราจะมองไปที่รูกล้องนะคะ อ่ะ โอเค หลายคนนะคะ หลายคนจะมองไปที่ครูก็เคยเป็นนะ ครูก็เคยเป็นเวลาอัดคลิปอ่ะ มองไปที่เราใช้กล้องหน้าไง เราก็จะมองตัวเราใน ในมือถืออะนะคะ จริงๆแล้วให้มองรูกล้องนะ อ่ะ ต่อไปอัดคลิปอีก อัดคลิปมีอะไรบ้างนะคะ มีฉาก ฉากหลังเนี่ย อย่างฉากครูวันนี้สวยไหม สวยไหมคะ สวยใช่ไหม ฉากตรงนี้นะคะ ครูจะบอกว่า เอ่อ หลายคนเนี่ยอาจจะแบบ ครูบันด้าไม่รู้จะจัดฉากยังไง เออ ไม่มี ไม่มีม่านสวยๆ ไม่มีนู่น ไม่มีนี่ ไม่มีแจกัน ไม่มีโคมไฟ ไม่มีนู่น ไม่มีนี่นะคะ วิธีก็คือ ให้คุณจัดมุมบ้านของคุณน่ะสักมุมหนึ่งบ้านสมมติว่าบ้านรกมากเลย บ้านทั้งบ้านทั้งหลังเนี่ยรกมากเลยมีสักมุมหนึ่งไหมที่มันแบบว่า ว่างเปล่าเออหาโต๊ะมาสักตัวหนึ่งหาเก้าอี้มาสักตัวหนึ่งนะคะแล้วก็หามุมมุมซ้ายมุมขวามุมนู่นมุมนี่นะคะอย่าให้มันรกมากถ้ามันรกมากมันจะดึงสายตามันจะรบกวนคนที่ดูอ่ะเขาไม่อยากดูรกๆนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะก็อย่าให้มันรกอ่า อุ้ยขอโทษทีหล่นนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ทีนี้ครูเบนด้าเอ่อสมมุติว่า ไม่รู้จะจัดยังไงจริงๆทำไงดีนะคะครูมีวิธีแก้นะอันนี้ครูยกตัวอย่างอันนี้ครูทำให้ดูเลยนะ อย่างวันนี้ครูไลฟ์เนี่ยอันนี้เป็นฉาก green screen นะคะครูใช้ผ้าเขียวผ้าเขียวเห็นเห็นมือครูไหมมันจะมีสีเขียวๆอยู่ <laughs> เนี่ยค่ะครูใช้ผ้าเขียวก็คือฉากเนี้ยมันไม่ใช่ฉากจริง ฉากเนี้ยเป็นฉากที่เป็นรูปภาพนะคะเป็นรูปภาพ พอมันเจอผ้าเขียวมันก็จะเป็น green screen มันก็จะเป็นฉากนี้ใช่ไหม คุณก็สามารถทำได้ทีนี้ green screen มันก็จะของครูมันจะเป็นผ้านะคะแต่มันมีฉากแบบ green screen ขายนะอ่า ก็ หรือจะซื้อเป็นผ้าก็ได้สองร้อยกว่าบาทนะคะก็เป็นผ้าเขียว เอ่อผ้าเขียวขึงอ่ะขึงให้มันสูงๆหน่อยนะคะให้มันเกินหัวเรา อ่ะ อันเนี้ยเราจะมีฉากแบบเนรมิตได้เลยทุกคนคือฉากแบบว่าไปหามาใน โปรแกรมในคอมพิวเตอร์ในอะไรมีฉากเราจะห้องเอาห้องหรูหราแค่ไหนก็ได้เราจะ เอ่ออยู่ทะเลก็ได้อยู่ภูเขาก็ได้อยู่บ้านหรูหราอะไรยังไงแบบไหนสไตล์ไหนได้หมดนะคะเพราะว่าเราไปหาฉากมาในคอมพิวเตอร์นะคะ อ่าขอให้มีฉากเขียวนะคะอันนี้เผื่อเราอัดไปอัดไปแล้วเราเบื่อหรือเราแบบอยากลองอะไรใหม่ๆเราอยากมีฉากสวยๆบ้างนะคะเราก็สามารถใช้ green screen ได้นะ เรื่องฉากนะคะแต่ว่าครูจะบอกว่า ถึงแม้บ้านเรานะคะ บ้านเราเนี่ยบางทีเราคิดไม่ถึงไงเราอยู่ทุกวันเรารู้สึกว่ามันรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเบื่อว่ะมันไม่มีที่จะอัดเลยคลิปอะ ตรงไหนก็ไม่น่าอัดหมดเลยอะรู้สึกไหมใครเคยเป็นบ้างบ้านแบบเออไม่รู้จะอัดตรงไหนดีนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะคุณลองดูนะ บ้านมุมมุมเนี้ยอาจจะอัดได้หลายอย่างอาจจะอัดได้หลาย หลายแบบนะคะอย่างเช่นยืนทะเยยืนเอ่อ เอียงซ้ายเอียงขวาบ้าง หรือว่ามุมซ้ายมุมขวา เปลี่ยนตั้งแจกันบ้าง เปลี่ยนต้นไม้บ้าง เอ่อ เปลี่ยนรูปที่เอามาวางข้างหลังบ้าง เปลี่ยน เปลี่ยนของที่เอามาวางข้างหลังบ้างอะไรเงี้ย มันก็จะ มันก็จะช่วยได้นะ มันจะช่วยเปลี่ยนบรรยากาศ หรือว่าบางทีฉากเดิมก็เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนสีเสื้อบ้าง พวกนี้นะคะ มันจะช่วยได้นะคะ มันจะทำให้ ไม่ ไม่น่าเบื่อได้เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ เรื่องฉากเนี่ยไม่ ครูว่า คุณแก้ปัญหาได้นะคะ คุณแก้ปัญหาได้ ไม่ เอ่อ ไม่น่า ไม่ ไม่ซีเรียสนะคะ อ่ะ ฉากนะ ครูยกตัวอย่าง อ่า โอเค ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องไฟ อ่า หลายคนทักมาบอกว่าครูแวนด้าไม่ใช้ไฟได้ไหม คือที่ยังไม่ได้ซื้อไฟนะคะ ถ้าไม่ใช้ไฟนะ ครูอย่างครูแต่ก่อนครูก็ไม่ใช้ไฟนี่ครูใช้โคมไฟอ่านหนังสือลูกนะคะ แบบนี้แบบนี้ เดี๋ยวให้ดู นี่โคมไฟ คือถ้าเราไม่มีไฟ ไฟในการอัดคลิปนะคะ อ่ะ เราก็ใช้ไฟ บ้านเรานะคะ ไฟบ้านเราอ่ะ ทุกคนมีอยู่แล้ว บ้านมีหลอดไฟอยู่แล้วนะคะ หรือช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช้ไฟ อ่านหนังสือลูก โคมไฟอ่านหนังสือลูกก็ช่วยได้นะคะ อ่า ถ้าไม่มีก็ใช้อันนี้ไปก่อน มันจะทำให้ ทำให้หน้าเราอ่ะ สว่างขึ้น เออ สว่างขึ้น พอสว่างขึ้นคนก็ดูใช่ไหม แต่ถ้าหน้ามืดเนี่ยเขาไม่ดูนะ เขาปัดหนี เพราะฉะนั้นน่ะ เรามีโคมไฟอ่านหนังสือลูกเราก็เอามาใช้นะคะ โคมไฟอ่านหนังสือลูก เอามาใช้ อ่ะ แต่ถ้า แต่ถ้าเรามีไฟนะคะ เราก็จัดไฟนะ จัดไฟอย่างครูนี่ครูจัดไฟนะคะ ไลฟ์ตอนกลางคืนต้องจัดไฟนะ เพราะว่ามันไม่มีแสงธรรมชาติ อ่า สมมุติว่า ของของครูเป็นไฟ softbox นะคะ เป็นไฟ softbox ซ้ายขวา อ่ะ ทีนี้สมมุติว่ามือใหม่นะคะ ก็ยังไม่ได้จัดไฟยังไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็ใช้ไฟบ้าน แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือให้ไลฟ์ตอนกลางวัน ไลฟ์ตอนกลางวัน เช่น เวลาช่วงประมาณ เก้าโมงถึงเที่ยงเนี้ย ครูว่าแสงกำลังดีนะคะ แป๊บนึงนะ แสงกำลังดี มันจะช่วยให้แบบ แสงธรรมชาติน่ะ คือหันหน้าออกทางหน้าต่างนะคะ วิธีการสำหรับคนมือใหม่เลยนะ ให้หันหน้าออกหน้าต่างอยู่ตรงไหน หน้าต่างอยู่ตรงไหน คือแสงอยู่ตรงนั้นนะคะ ให้หันหน้าออกไปทางหน้าต่างเสร็จแล้วก็ อัดเลยนะคะ อัด ให้แสง หันหน้าเข้าแสงอ่ะ อ่า แล้ว ก็อัดเลย แสงธรรมชาติจะช่วยให้หน้าเราใสขึ้น แล้วก็หน้าสวยด้วยนะ ลองดูนะคะ ครูใช้วิธีนี้หลายครั้ง เพราะว่า จริงๆอ่ะ แสงธรรมชาติน่ะแบบ เจ๋งมากเลยนะ ไม่เชื่อลองไปอัดดูสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้ออุปกรณ์อะไรนะคะ ก็อัดตอนกลางวันได้เนาะ ไฟ อ่ะ อันสุดท้ายอ่า ก่อนจะไปอันสุดท้ายนะคะ ใครมีอะไรก็ถามมานะคะว่าเออจะอัดคลิป จะเริ่มต้นยังไงใช้แอปอะไรดีเอ่อจัดไฟยังไง ไม่ ไม่ใช้แบบไหนนู่นนี่นะคะ ก็ทักมาถามมานะคะ ถ้าหากว่าสนใจ นะ อ่ะก่อนจะไปเรื่องแอปพลิเคชันนะคะ เรื่องแอปพลิเคชันอ่าเพราะว่า มีหลายแอปนะคะ แต่ว่าเลือกใช้อันไหนก็แล้วแต่ ว่าแล้วแต่ว่าเราชอบหรือว่าแบบอันไหนที่มันใช้ง่ายสำหรับเราเราเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ สำหรับใครที่สนใจคอร์สตัดต่อนะคะ มีคนถามมานะ ครูจะมีคอร์สสอนมือใหม่ตัดต่อวิดีโอให้พรีเมียมด้วยมือถือเครื่องเดียวนะคะ สอนตั้งแต่ เอาทำเอาวิดีโอทำเงินนะคะ เอาวิดีโอไปทำ ทำยังไง ใช้วิดีโอในการทำเงินนะคะอ่าฮะ เอ่อ ตั้งแต่ โหลดแอปเลย <laughs> ตั้งแต่โหลดแอป ตั้งแต่ตัด จนถึงตัดต่อ ตัดต่อเสร็จโพสต์ยังไง เอาไปยิง ad ยังไง เอ่อ วิธีเลือกฟอนต์ วิธีเลือก อืม หลายอย่างเลยอะ ทุกอย่างเกี่ยวกับการตัดต่อนะคะ จนถึงเอาไปยิง ad บน Facebook นะ อ่าฮะ คอร์สนี้นะคะ ราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย ราคาพิเศษตอนนี้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เอ่อ เฉพาะวันที่เริ่มต้น วันที่เฉพาะในไลฟ์นี้นะคะ โอเค ไปกันต่อนะคะ แอป แอปพลิเคชัน อ่า เวลาเราตัดต่อเนี่ย ถาม มีคนถาม เวลาครูแวนด้าตัดต่อ ครูแวนด้าใช้แอปอะไรนะคะ แอปที่ครูใช้ในการตัดต่อนะคะ เอ่อ ครูใช้ KineMaster นะคะ KineMaster เป็นยังไง ไอตัวสีแดงๆอ่ะ อ่ะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังจะเอามาให้ดู อ่ะฮะ KineMaster เนี่ยก็ตัดต่อง่าย แล้วก็ มีฟังก์ชันเยอะนะคะ แต่ว่ามันมีลายน้ำนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มีลายน้ำก็คือเราต้องจ่ายตังค์นะคะ รู้สึกประมาณ เจ็ดร้อย บาทต่อปีนะ KineMaster นี่ก็น่าสน ก็ช่วย ก็ ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะ แอปพลิเคชันนะคะ จริงๆมีแอปตัดต่อเยอะมากนะ ใครใช้อะไรอยู่ลองพิมพ์มาสินะคะ ลองพิมพ์มาว่าตัวเองใช้แอปอะไรแล้วมันดียังไงนะคะ เพื่อนๆจะได้ลองเอาไปใช้ด้วยเนาะอ่ะฮะ แอปที่สองที่ครูใช้นะคะ CapCut อ่า CapCut เนี่ยเป็นแอปจากจีนนะ เขาอ่ะจะ เอ่อ มันคล้ายๆตัดต่อ ลง TikTok อ่ะ เออ มันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์ มีสติกเกอร์ มีอะไรที่แบบ ลูกเล่น สนุกสนุกอ่ะเยอะมากนะคะใน CapCut นะคะ แต่ CapCut นะเขามีข้อเสียก็คือ ฟอนต์ไทยอ่ะมันไม่ค่อยสวยนะในแอป CapCut นะ เวลาเราตัดต่อวิดีโอแล้วเรามี มีตัวหนังสือข้างล่างไงให้คนอ่านน่ะ CapCut จะแบบตัวหนังสือมันไม่ค่อยสวยนะคะฟอนต์น่ะ เพราะฉะนั้นน่ะก็ถ้าเป็นมือใหม่อาจจะใช้ KineMaster ก็ได้นะ แอปตัวนี้ก็ลองตัดต่อแล้วมันไม่ได้ยากนะคะอ่ะสำหรับใครที่สนใจคอร์สในการตัดต่อนะคะอ่ะฮะคอร์ส สอนมือใหม่ตัดต่อวิดีโอให้พรีเมียมด้วยมือถือเครื่องเดียวนะคะอ่ะฮะอ่ะใครที่สนใจก็ทักมานะคะ วันนี้ราคาพิเศษวันเดียวนะคะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ จากราคา ห้าพันเก้าร้อย ราคาจะขึ้นไปถึงถึงราคาเต็มนะอ่ะครูทวนให้นิดนึงสำหรับ สวัสดีค่ะพี่ทราย <laughs> เห็นตัดผมทรงใหม่ให้ลูกค้านะคะ ติดตามอยู่นะคะ อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอเอามาโชว์นะคะ <laughs> อัดคลิปตัดผมนะคะ <laughs> รับรองลูกค้าเยอะขึ้นเลยนะคะอ่ะ ครูทวนให้นะคะสำหรับมือใหม่อัดคลิปอันแรกเลย อย่าลืมเช็ดรูกล้องนะ อันนี้ครูลืมมาแล้ว <laughs> ถ้าไม่เชื่อลองจับมือถือขึ้นมาเช็ดดูนะคะ ภาพคุณจะใสขึ้นทันที อันที่สองไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะคะ ไม่ต้องลีลาไม่ต้องสคริปต์เยอะแยะนะคะ อัดเลยค่ะนะพออัดครั้งแรกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครั้งที่สองครั้งที่สามจะดีขึ้น จะพูดคล่องขึ้น แล้วก็แบบภาพจะดีขึ้นทุก วิธีการพูดอะไรทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้ลงมือทำเลย อันที่สามคือมือใหม่ไม่เกินสองนาทีนะคะ แต่ถ้าอย่างอย่างเป็นพี่ทรายเนี่ยเขาตัดผมใช่ไหมพอตัดผมเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่ามีลูกเล่นมีอะไรดึงดูดลูกค้า ดึงดูดคนดูอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะจะได้มากกว่าสองนาทีนะคนชอบดูนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าลืมไปทำนะคะพี่ทรายลองอัดคลิปดูนะคะขออย่าลืมขออนุญาตลูกค้าด้วยนะ <laughs> อ่ะ แล้วก็เวลาเราอัดคลิปไม่ต้องแนะนำตัวนะเข้าเรื่องเลย จะคุยเรื่องอะไรพูดหัวข้ออันดับแรกเลยประโยคแรกอะพูดหัวข้อที่จะพูดเลยนะคะ เพื่อที่ว่าแบบเขาจะได้ฟังต่อนะคะ ถ้า ถ้าสมมติว่ามัวแนะนำตัวนะเขาปัดมือปัดนิ้วหนีเลยนะคะ อ่ะ ที่สำคัญนะอย่าลืม เอ่อเราอัดกล้องหน้าบางทีเราเผลอมองตัวเองในกล้องมือถือนะคะ ให้มองที่รูกล้อง รูกล้องอยู่ด้านบนนะคะ รูเล็กๆนะคะ ไปดูมือถือตัวเองรูกล้องอยู่ตรงไหนนะ ให้มองที่รูกล้องมันจะเหมือนกับเราคุยกับเพื่อนแล้วตาตามองตา เออแบบนั้นน่ะมันจะแบบลูกค้าที่เวลาเขาดูคลิปเราเขาจะแบบอินน่ะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้จริงใจอ่ะฮะอ่ะไปกันต่อนะคะ ฉากฉาก อย่าคิดว่าบ้านตัวเองอัดไม่ได้ อย่าคิดว่าบ้านตัวเองรกแล้วไม่มีมุม ลองจัดดูนะคะ มุมไหนที่มันรกก็เคลียร์เคลียร์ออกแล้วก็ ใช้สักมุมหนึ่งในการอัดคลิป นะ มันใช้พื้นที่ไม่เยอะอะค่ะ ลองจัดดูนะคะ แต่ว่าถ้าจัดแล้ว โอ้โหครูเวนด้าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ เพิ่มแจกันก็แล้ว เพิ่มโคมไฟก็แล้วนู่นนี่ ก็ใช้ green screen ช่วยนะคะ อย่างวันนี้ครูก็ใช้ green screen สวยไหมล่ะ เออ นะคะ สามารถใช้ green screen แบบครูก็ได้นะคะ ใครที่ยังทำยังไม่เป็นให้ทักมานะคะ อ่ะ ฉากนะคะ แล้วก็เรื่องไฟ อ่า ไฟ ไฟถ้ายังไม่มีก็โคมไฟลูกช่วยได้นะคะ อ่า ไฟบ้านช่วยได้ ถ้ามันยังไม่เพียงพอนะคะ ก็ไปไลฟ์ตอนกลางวัน แสงธรรมชาติทำให้คุณสวยขึ้นนะ อ่า แอป แอปวันนี้ครูให้ไปสองแอปนะคะ อันแรกก็คือ KineMaster นะคะ KineMaster เนี่ย มันจะทำให้มันทำง่ายนะคะ ทำง่ายแล้วก็ตัวหนังสือหรือว่า เอ่อ ฟอนต์น่ะก็เยอะนะคะ เราโหลดเพิ่มได้ มันก็จะสะดวกนะ แล้วก็อีกแอปหนึ่งนะ CapCut CapCut เนี่ยก็ CapCut ก็ก็ตัดต่อง่ายนะครูว่า แล้วก็มีเอฟเฟกต์เยอะนะคะ เขาเหมาะกับลงตัดต่อลงพวก TikTok พวกนี้นะคะ เป็นแอปจากจีน แต่ว่าข้อเสียนะ CapCut ข้อเสียก็คือ เอ่อตัวหนังสือที่เป็นฟอนต์ไทยอ่ะมันมันมันไม่ค่อยมีมันน้อย มันไม่ค่อยสวยนะคะอ่ะอันนี้คือเวลาเราทำซับไตเติลไงทำซับไตเติลเนี่ย CapCut จะมีปัญหาตรงนี้นะคะอ่ะโอเคสำหรับใครที่สนใจคอร์ส สอนอัดคลิปวิดีโอนะคะ ก็ทักมาที่ เพื่อรับราคาพิเศษสำหรับวันนี้นะ โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่ทราย ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้มาตอนดึกแต่ว่าเตรียมมาให้นะคะ ใครสนใจ ใครสงสัยตรงไหนทัก inbox มา หรือทักมาที่ ไลน์ แอดแวนด้านะคะ bye bye ค่ะ พี่ทรายสวัสดีค่ะ มือเขียว <laughs> เพราะใช้ green screen ไงมือเขียว <laughs> โอเค bye bye ค่ะ